ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านครัวส้มเขียวหวานครับถนนนิมิตรใหม่นี่เองครับที่มาที่นี่เพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณพี่บุปผาครับเขียนจดหมายมาหาเราครับบอกว่าที่นี่เนี่ยสปาเกตตี้ผัดเขียวหวานปลาสลิดทอดกรอบเนี่ยอร่อยมาก
สปาเกตตี้ผัดเขียวหวานปลาสลิดทอดกรอบค่ะ ของที่นี่เขาอร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมดี
อร่อยลงตัวจริงๆค่ะ
แม่อร่อยขนาดนี้เดี๋ยวเราไปถามเคล็ดลับจากเจ้าของร้านกันดีกว่าครับสวัสดีครับพี่นัทนะครับแล้วก็พี่ตั้มนะครับสวัสดีครับเสียงบอกต่อความอร่อยเยอะมากเลยครับพี่บอกว่าสปาเกตตี้ผัดเขียวหวานปลาสลิดทอดกรอบของที่นี่นี่อร่อยขั้นเทพเลย
ครับ
วันนี้อยากจะขอเคล็ดลับสักนิดได้ไหมครับ
เคล็ดลับก็คือใส่นมข้นจืด carnation
ขอบคุณมากเลยครับสาธิตให้ดูสักนิดได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวเชิญในครัวครับผม ใส่ปลาสลิดลงในน้ำมันพริกแกงเขียวหวาน และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ นมข้นจืด carnation เพื่อเพิ่มความหอมมันกลมกล่อม ทำให้สปาเกตตี้รสชาติดียิ่งขึ้น จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมันหอยเล็ก แล้วก็น้ำตาล ใส่มะเขือ แล้วก็ผัก เส้นสปาเกตตี้ กระชายพริกไทยสด แล้วก็ใบมะกรูด ใบโหระพาครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
อื้อหือรสชาติดีมากๆหอมมันกลมกล่อมอร่อยลงตัวดีจริงๆอร่อยอย่างนี้แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพแล้วก็ gift set จาก carnation ให้เลยครับอยากบอกต่อความอร่อยก็โทรมาได้นะครับที่บัคหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะครับสนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation